การให้เด็กๆเรียนแล้วก็ทำกิจกรรมอยู่แต่ในห้องเรียนที่ถูกกั้นด้วยกระจกรวมถึงงดออกไปกลางแจ้งก็คือหนึ่งในข้อปฏิบัติของโรงเรียนอนุบาลเทศบาลนครพิษณุโลกตำบลในเมืองอำเภอเมืองพิษณุโลกในช่วงที่มีค่าฝุ่น PM 2.5 นั้นเกินค่ามาตรฐานทั้งนี้เพื่อป้องกันสุขภาพให้กับเด็กค่ะเนื่องจากว่าเป็นกลุ่มเปราะบางหลังจากที่จังหวัดพิษณุโลกนั้นฝุ่น PM 2.5 นั้นเกินค่ามาตรฐานนั้นมาหลายวันค่ะซึ่งเทศบาลนครพิษณุโลกได้ติดตามสถานการณ์ฝุ่นอย่างใกล้ชิดเพื่อไม่ให้กระทบกับสุขภาพของเด็กนักเรียนและก็พยายามที่จะเพิ่มพื้นที่สีเขียวเพื่อลดปัญหาฝุ่นค่ะ
ทางโรงเรียนของเราเองจริงๆแล้วเราทำเรื่องสิ่งแวดล้อมพื้นที่สีเขียวนะคะแล้วก็เรื่องสิ่งแวดล้อมและลดโลกร้อนอยู่ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่าโดยเฉพาะตัววัดเนี่ยทางกรมทางหลวงเนี่ยเขาจะมาวัดเป็นปีค่ะปีนึงหนึ่งครั้งโดยใช้เครื่องมาวัดเพื่อว่าจะดูว่าปริมาณฝุ่นเนี่ยที่อยู่ในถนนเนี่ยมันเป็นอย่างไรถ้าหากพอเอ็นโรงเรียนเราติดถนนถ้าเขาวัดยังไงมันก็จะเป็นไปตามอย่างนั้นเพราะโรงเรียนเราได้รับผลกระทบตรงนั้นด้วย
ส่วนที่จังหวัดลำปางค่าฝุ่นที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องก็ทำให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านบุญเกิดหมู่ 2 ตำบลพระบาทอำเภอเมืองลำปางก็ต้องดูแลเด็กเล็กเพิ่มขึ้นช่วงไหนค่าฝุ่นมากก็ให้อยู่แต่ในอาคารค่ะ
จากที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ ที่จะจัดจริง ๆ บางทีเราก็รู้สึกนะคะ ว่าเวลาเราหายใจก็มีบ้างนะคะ อย่างบางช่วงที่ว่าจัดมากครูก็รู้สึกแสบตาเหมือนกันนะคะ อยู่อย่างนี้ แต่เราก็จะ save เด็กอย่างที่ว่าค่ะ จะพยายามให้เขาอยู่ข้างนอกให้น้อย แล้วก็ให้ไปอยู่ในห้องอย่างเงี้ยค่ะ อย่างตอนเย็นผู้ปกครองมารับก็ให้มารับหน้าห้องเลยนะคะ เนี่ย เพราะว่าอากาศข้างในจะดีกว่าข้างนอกเนี่ยค่ะ
ส่วนจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายและจังหวัดลำปางก็มีการจัดตั้งศูนย์เฝ้าระวังป้องกันไฟป่าค่ะพร้อมกับปล่อยขบวนเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ป้องกันแก้ไขปัญหาฝุ่นควันแล้วหลังจากที่เริ่มเกิดไฟไหม้ป่าแล้วก็เผาพื้นที่ทางการเกษตรก็ทำให้ค่าฝุ่นนั้นเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องค่ะขณะที่แพทย์ก็ขอให้ประชาชนในพื้นที่ที่ค่าฝุ่นเกินค่ามาตรฐานงดทำกิจกรรมกลางแจ้งนะคะหากจำเป็นสวมหน้ากากอนามัยป้องกันและให้ดูแลกลุ่มผู้ป่วยโรคระบบทางเดินหายใจเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุเป็นกรณีพิเศษค่ะ ทางด้านกองจัดการคุณภาพอากาศและเสียงกรมควบคุมมลพิษได้รายงานสถานการณ์และสภาพอากาศในพื้นที่ทางภาคเหนือวันนี้ก็มี 11 จังหวัดค่ะที่มีค่าฝุ่น PM 2.5 เกินค่ามาตรฐานก็คือเป็นสัญลักษณ์สีส้มนะคะก็อยู่ในระดับที่เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพค่ะ